สวัสดีครับผมกิรติอนันต์สวนชัยนะครับกับช่องของ Super Model Networks นะครับวันนี้เรามาในงานของคำ Thank you Party ของพรรคพลังเครือข่ายประชาชนกับความสำเร็จนะครับของการนะครับที่ประชาชนก็มาเลือกเรา เดี๋ยววันนี้จะได้เจอหลายคนเลยครับรวมถึงหัวหน้าพรรคด้วยสักครู่เดียวครับสวัสดีครับคุณกิตครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับข้างๆผมนะครับหัวหน้าพรรคพลังเครือข่ายประชาชน คุณกฤษอนงค์ปัญญาวงศ์นะครับจะมาขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับกับเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับพรรคพลังเครือข่ายประชาชนครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยคงต้อง ขอบคุณนะคะคำเดียวที่สั้นๆแต่มีความหมายมากมายและแน่นอนว่ามันจะเป็นคำขอบคุณที่ออกมาจากความรู้สึกภายในจริงๆถึงเรามีเจตนารมณ์ตั้งแต่ต้นแล้วไงคะว่าไม่ว่าเราจะได้สสหรือไม่ได้สสเนี่ยเราก็อยากจะขอบคุณ
ครับ ครับ อ๋อครับ
ประชาชนทุกคนนะคะอย่างน้อยวันนี้ถ้าไม่ได้ไปเลือกก็ยังได้มองว่าเรายังคงเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองที่แสดงเจตจำนงในการที่จะเป็นตัวแทน
ครับ อืม ครับ
นะคะที่จะไปผลักดันเรื่องที่เราถนัดที่สุดคือเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภค
เพื่อผู้บริโภคจริงๆนะครับแล้วก้าวต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นครับคุณกิตครับ
ใช่แต่ถึงแม้ เราคงเหมือนกับว่าเราจบป.6 วงการเครือข่ายมาเป็นพี่ใหญ่เขาก
อา ครับ ครับ
็คงต้องมาเติบโตในม
อ่า
.1 นะคะเป็นชั้นม.1 ถึงว่าตอนนี้เราขยับขึ้นมาเป็นม.2
ครับ
ละเป็นพรรคการเมืองที่
ครับ ครับ
คนทั่วไปได้รู้จักมากขึ้นนั่นหมายถึงว่าเราคงต้องพัฒนาตัวเองต่อไปในการที่จะเป็นพรรคการเมืองน้องใหม่ที่ไม่ใหม่ละวันนี้
ครับ ครับ อือฮึ
ถือว่าก้าวต่อไปก็คือเป็นก้าวที่ต้องพร้อมรบละ
ครับ ครับ
ไม่ว่าสนามการเมืองประเทศไทยจะเดินไปเส้นทางไหนทางพลังเครือข่ายประชาชนก็คงต้องพร้อมที่จะเดินต่อไป
ครับ นะครับพร้อมที่จะนะครับยืนอยู่เคียงข้างประชาชนนะครับแล้วก็
ในทุกก้าว ค่ะ
Super Model Network ขอเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนนะครับในต่อไปในอนาคตต้องขอบคุณคุณกิตมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอเค ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ Super Model Network ด้วยนะคะ